เอา นี่ของน้องโม่ น้องโม่ก็ไลฟ์จอยเนาะ โคตรโพ น้ำเอา จะบ่หาวก็ได้ดอก โดนซักก้นให้แล้วจะบ่หาวก็ได้ เพิ่นนี่ หาวขนาดเว้ย ไป ไปขึ้นไปชงไอ้โม่ไป ทุยาก่อนนะ พักผ่อนมานี่ บืนจักโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงโห ตื่นสวยเด้อพี่วินพี่น้องเอ้ย บ่ายโมงที่เพิ่นนัด
ตอนบ่าย
ช่วงบ่ายนะเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้ว ขอนแก่นเนาะ ตู้เข้ามาในเมืองแล้วพี่น้องอยู่บ้านนี่ โอ้ยอยู่ไสเด้นี่เนาะ ตกใจเด้ เฮ้ย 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 <laughs> มันนอนบ่ เอาสบายดีป้าลุงก่อนไว้ โอ้ยฮอดแล้วบ่ฮอดใช่แล้ว จืออยู่บ่นี่ พี่น้องเอ้ย เอาสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ฮอดขอนแก่นแล้วบ้านนี้เนาะ โต ไปหาหมองพักหมองเศร้าก่อนพี่น้องเอ้ย หอพักรัศนีคือเก่าคือเดิม บ่ฮู้ว่า สิแนวใดอันนี้เนาะมันยัง ตัวนี้ก็มีไดโนเสาร์นี่โอ้ยกระป๋อมใหญ่จริงใช่ เห็นว่ากระป๋อมใหญ่นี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 ่ นี่ กระป๋อมยักษ์ ไดโนเสาร์ยักษ์ พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เลิกปานใดมื้อนี้เวลา3 ทุ่มครึ่ง หรือว่า9 โมงครึ่งเนาะฮอดพอดีพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า บ่ช้าบ่ไวพอดีงาม มาฮอดก็พอดีนอนเลย กับข้าวกับน้ำก็พากันแวะซื้ออยู่เซเว่น ซื้อข้าวกล่องไป กินแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ จุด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  ไฟแดงนี่สิหลายหน่อยนึงบัดนี้เข้ามาในเมือง มีแต่ไฟแดง ไปพี่น้องอีกบาทหนึ่ง ฮอดมองพักบาทนี้เนาะ โอเค ฮอดแล้วโรงพยาบาล ศรีนครินทร์ แต่ตอนนี้เป็นเวลากลางคืน เราเฮ็ดหยังบ่ได้ พี่น้องเนาะ มีแต่ผู้อื่น เข้าไปพบแพทย์พบหมอน้องโม่พี่น้องเอ้ย ตัว จะ ไป เดินทางยาวยาวยาวไปยาวไป ไปหาห้องพักห้องเช่าก่อน ไป ไดโนเสาร์กระป๋อมใหญ่ ปีกว่าเลยพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมา โรงพยาบาลเนี่ยเนาะ ต้อง วนไปวนมาอยู่ <coughs> สิ่งใส่จนที่ย่างได้ มาหอดยามใดก็กลางคืน บ่เคยมาหอดกลางเว้นจักเทื่อ มาก็ค่ำเลยเนาะ ไป พักบนเก่าบนเดิมพี่น้องเลยเนาะห้องพัก รัชนีคือเก่าพี่น้อง ตั้งแต่มากับน้องโมนี่ก็พักนี่เลย เพราะมันใกล้โรงพยาบาลเนาะ ใกล้โรงหมอพี่น้องเลย ย่างข้ามไปเลยก็ได้สบายสบาย จึกจักจึกจักจึกจัก ฮอดแล้วฮอดแล้ว จวดจ้า มองเก่ามองเดิม สิงใส จุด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  โอ้ว่างเว้ยมันนี่ โอ้ย ว่างว่างว่างพอดีเลย ปุสิเลยวันนี้ จั่วไป ลงทึก ลงลงลง ปิดอยู่ ลงมาลงมา เอ้าให้ยังไงฮอดล่ะ ฮอดแล้วให้บาทนี่ อย่าให้อย่าให้อย่าให้ ไปไปไป ไปใจเบิ่งห้องเบิ่งหอกันสวัสดีครับผมสวัสดีจ้า ห้องเบอร์ใดแน่เนาะ
บ่าวเตียงครับ
อันนี้ผม
อันนี้
พวกป้าไว้ให้ห้องเก่า
สินชัย
ให้น้องสิงชาย
อันนี้น้องโม
น้องโม
ครับ
คนแบ่งห้องไว้ให้ข้างใน อ่ะเดี๋ยวผมจ่ายค่าห้องไว้เลยก็ได้ จ่ายไว้สองคืนเลยก็ได้
สองคืนเลยเนาะ
เป็นเท่าไหร่ครับ ครับครับผม ไปพี่น้องเลย อ้างแต่จะให้ ไปเอากระเป๋าโตเฮ้ย ขึ้นห้องเฮ้ย ใช้ห้องโตเฮ้ย หาห้องโตเด้อ เด็กน้อยไปช่างว่าโอ้บ่ม่วนแท้ ไปจอยมา หิวไปหิวมาเบิ่งเปิดได้โต๊ะ ไล่บักจอยโอ้ย ตัวนี้บ่ของเจ้า เอา นี่ของน้องโม่ น้องโม่ก็ไล่จอยเนาะ โคตรพ่อ น้ำเอา ที่เมนนั่นแหละ นี่ของไพ่ตัวนี้ โอเค โอ้ย ลูกก็โอยนางก็โอยเอาน้ำเอาไปให้บักตึก โอ้ยตะกี้คุณ ชาติเนี่ยมาเห็ดได้ไหนนี่
โอ้บังอยู่นะ
ปูอยู่เทิงห้องนะ เอา ไป เอาเลย เอา ไป เบิ่งใช้ห้องโต แต่อย่างเดียว พี่น้องเลย ไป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  เบอร์ใด จำได้บ่ อยู่ลุ่มเลยบาทนี่ โอ้ เลยอยู่ต่ำเลย ป้าเพิ่นเอาไว้ให้ตำมิลี เปิดไฟเปิดไฟ ลงมานี่ จะบ่หาวก็ได้ดอก โดนซักก้นให้แล้วจะบ่หาวก็ได้ ไปใช้ไปหาไอ้โม่บ่ ไปเที่ยวพุง เที่ยวตลาดต้นตาลพุง เราปิดแล้วมั้งป่านนี้
มามามา มาพี่มาพี่ มาพี่
ไปใช้เมียนอยู่บ่บ้านเจ้า หึ เมียนอยู่บ่ ใช้ ไป ผู้อยู่กระเป๋าช่วยไอ้โม่ผู้ขึ้นผู้ไป ไปได้บ่ ไปเลย
มามา
ไป
มา
เลย <laughs> ห่าวขนาด คือห่าวแท้ ไปเจอหมอนี่จิรู้สึก เดี๋ยวสิเบิดคมห่าวฮะ
ตั้งเวท
ไปอีกฮะ น่ะ เพิ่นนี่ ห่าวขนาดเว้ย ไป ไปขึ้นไปชงไอ้โม่ไป ที่ห้องน้องเบอร์ใด ไปขึ้นไปชงไอ้โม่ เห็นบ่ ผู้นี้ขึ้นไปนอนเป็นหมู่ไอ้โม่นอนผู้เดียวระยะนะ ไปบ่ หมวกคุณใช้กระทา บ่ เขาท่ากันด้วยนะ
งานเช้ามันเปิดไพ่มันนี่
ช่วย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 
ไปไปไปมา
ไปเข้าห้องไปพักผ่อนไป
เออ
หากินข้าวกินน้ำ นี่แหละไอ้น้ำเอาไว้ให้เพิ่นกินเด้อน้ำ อะไรก็กินข้าวกินน้ำนอนพักผ่อน นอนลุ่มดิ เพราะว่ามันนอนเทิงเนี่ยมันตกคือว่ามันดื้อเลย ไปฉันพักผ่อนเด้อ สบายดีพี่น้องแน่เด้อฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดขอนแก่นแล้ว เวลา 4 ทุ่มซะ 10 โมง ไวอยู่มื้อนี้ไวกว่าแต่เก่าอยู่พอดีพักผ่อน ไปพักผ่อน พี่น้องเอ้ย ปืนก็สิพาน้องหมูไป คิวน้องสิงไส้วันที่25ปืนก็นอนพักผ่อนก่อนเจ้า เด้อ โอเคป่ะ โอเคป่ะ
โอเคครับ
สบายดีป้าลุงกัน
สบายดีลูก
บ๊ายบายกัน ฮอดแล้วป้าลุงฮอดแล้วเด้อทุญาก่อนนะ
ทุก
ฮอดแล้วเด้อ ไปไปไปโอเคโอเคพักผ่อนพักผ่อน ไป ใช้น้องมู พี่น้องเอ้ย โต ไม่ยัง เบอร์ยัง205ห้องแคบเนาะ แคบอยู่นิดนึงพี่น้องเอ้ย สำห้องแคบกันก็ห้อง ตัวนั้น เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีอยู่เนาะ มีน้ำอุ่นอยู่เนาะ โอเค ไปฉันพักผ่อนบัดนี้บืนจักโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมงโห ตื่นสวยเด้อพี่พี่น้องเอ้ย บ่ายโมงที่เพิ่นนัด
โดยตอนบ่าย
ช่วงบ่ายนะเนาะ
แม่น
โอเคไปสบายดีพี่น้องนี่พักผ่อนเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยไป
โดย
ไปไปไป เบิ่งห้องบ่เตียง ก่อน ห้องเก่าป้าเพิ่นเอาไว้ให้ห้องเก่า ห้องเก่าห้องเดิม นี่แหละห้องบ่เตียงเคยนอน ห้องเก่าตลอดกาล มายามใดก็ได้นอนเอ้า เสียงดังแท้ ห้องนี้แหละ ห้องเก่าห้องเดิม พี่น้องเอ้ยแล้ว ป้าเรามันมีตู้เย็น ก็เราเสียไว้ให้ เอาไว้ให้ห้องนี้มันมีตู้เย็น แต่เราจะแช่เครื่องแช่ของนะ นี่แหละ ห้องก็บ่ได้ใหญ่ลื่นกันไปได้ดอกห้องละ390 บาทเนาะ ไปสบายเตียงก็ขอตัวลงไปหาเอาเครื่องเอาของแล้วก็ พักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาฮอด ก็เป็นเวลา10 โมงหรือว่า4 ทุ่มพี่น้องก็บ่เดึกปานใดพอดีพองาม กินข้าวกินน้ำแล้วก็สินอนพักผ่อนซื้อข้าวกล่องมากินรอบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ จังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจและก็ให้การติดตามรับชมโดยตลอดมาและก็ บ่ข้ามโฆษณาทางบ่าวเตียงเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงและน้องเมฆน้องโมน้องสิงไซ แม่เพิ่นและก็ประตูฮอดขอนแก่นอย่างปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อก็สิอยู่ขอนแก่นนี่ประมาณสัก 2-3 มื้อ เพราะว่ามื้ออื่นนี่หมอนัดน้องโมมื้อฮื้อ กับหมอนัดน้องสิงไซวันที่24น้องโมที่25น้องสิงไซ ก็น่าจะได้กลับบ้านประมาณวันที่26ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะพังเบิ่งเดี๋ยวจังไดก็ เดี๋ยวจังว่ากันสิได้กลับหรือบ่ได้กลับยังบ่ฮู้เดี๋ยวถ้าหมอเพิ่นมาได้ไหนก็จังว่ากันเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอโตไปพักไปผ่อนไปหลับไปนอนก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไป ไปไป